คุณณัฐพงศ์กับอาจารย์เคยเข้าเซเว่นหรือเปล่า ผมเข้าเซเว่นบ่อยแล้วก็ สังเกตดูสินค้าบางตัวมันขึ้นราคาแพงเกินแต่ว่า จากเคยขาย 43 อ่ะเคยขาย 37 มาขึ้นไป 43 ขึ้นไป 5 บาท ที่ผมกินประจำนะ ยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ เคยขาย 55 ก็ขึ้นไป 63 อย่างเงี้ย ผมไม่เห็นมีใครมาสนใจตรงนี้เลย
ไม่มีใครสนใจอยู่แล้วครับ
ไม่ คือเขาอยากขึ้นราคาเขาก็ขึ้นตามใจเขาอะผมว่ามันใช่เลยอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ถูก ใช่ใช่ถูกต้องแล้วถ้ามันไม่ได้ถ้ามันไม่ได้เป็นสินค้าควบคุมก็แล้วแต่
อ๋อ นั่นเหรอครับ
เรา ครับ
ผมมาคิดดูว่าถ้าเขาให้เขาขึ้นแล้วให้เขาลงเขาลงยากมานะ
ก็แล้วแต่ถ้าเขาขายไม่ได้แล้วเขาก็ลงเองครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ครับโอเคงั้นไม่มีเรื่องรบกวนอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
อืมไม่อยากถามว่าไปซื้ออะไร
ครับ
แต่เดาได้ว่าเป็นอะไร
เป็นอะไร <laughs> คุณอนุพงศ์สายหนึ่ง